สวัสดีครับผม อ่าผมขอฝากพิจารณาเพลง เริ่มใหม่ด้วยนะครับเป็นไกด์เพลงนะครับผมเป็นเพลง ออกใต้นิดนึงครับผมแต่ผมร้องก็ไม่ได้สำเนียงใต้ครับผมเป็นคนอีสานครับก็ ฝากฟังฝากพิจารณาด้วยนะครับผม อย่าไปลองอย่าไปสน อย่าได้ทนกับคนพันนั้น เมื่อคนมันไม่รักกันก็ปล่อยมันไป ก็ชีวิตมันเป็นของเธอทางของเธอเธอต้องเลือกใหม่ จะไปเอาอะไร กับคนหลายใจเช่นมัน เธอก็เคยทุ่มเทให้ไปทั้งใจหมดใจไม่ใช่หรอกเลย แต่เธอกลับโดนเทหัวใจพังเพ ไม่มีชิ้นดีกลับมามีแต่น้ำตา ก็อย่าไปเสียเวลากับมัน มาเริ่มใหม่ กับชายคนที่รักจริง จะไม่ทอดทิ้ง ไม่ทำให้มีน้ำตา ปิดฉากความรักเพพังลืมความหลังฟังไปดีกว่า อย่าได้เสียเวลาอย่าไปเสียน้ำตาอีกเลย เมื่อคนมันไม่รักจริง ก็โยนทิ้งมันไว้ข้างทาง จบไปเสียทุกอย่างให้จบทุกทางที่เคยมีต่อมัน ฉันยังคงรอตรงนี้รอเธอมา มาเริ่มต้นใหม่ได้โปรดเธอจงเชื่อใจจากนี้ต่อไปสัญญาจะรักแต่เธอ ได้โปรดเธอจงเชื่อใจจากนี้ต่อไปให้ฉันได้ดูแลเธอ เมื่อคนมันไม่รักจริง ให้โยนทิ้งมันไว้ข้างทาง จบไปเสียทุกอย่างให้จบทุกทางที่เคยมีต่อมัน ฉันยังคงรอตรงนี้รอเธอมาเริ่มใหม่ ได้โปรดเธอจงเชื่อใจจากนี้ต่อไปสัญญาจะรักแต่เธอ ได้โปรดเธอจงเชื่อใจจากนี้ต่อไป ให้ฉันได้รู้และเธอ ขอบคุณครับ